สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุคนเด้อจ้า นี่ก็คือตอนเช้าเนาะพี่น้องกะบ่เช้าปานใดกะ9 โมง 10 โมงแล้วพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเมื่อคืนนี่ เบิ่งหนทางเปื้อนขนาดเลย ว่ามีอัน สาวตายเพิ่นว่าสิพาไปหาหน่อไม้อยู่หลัก10กับเมื่อยท่าเพิ่นเลยบ่เฮ็ดมาจักเทื่อพี่น้องอ้นก็สั่งข้าวมากินก่อนกับ สาวลี่ พากันกินข้าวกินหยังก็สิโทรหาเพิ่น สิชวนกันไปหาหน่อไม้อยู่หลัก10พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ด สาวลี่ก็นั่งถ่าพี่น้อง ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ว่าแดดก็บ่แดดพี่น้องว่าสิตกก็บ่ตก เป็นครึ้มๆ เดี๋ยวไปกินข้าวพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้คือข้าวเฮาสั่งข้าวกะเพรา สิซื้อแนวกินมาเฮ็ดกินกะบ่กล้าเฮ็ดปานใดกะเกรงใจเพิ่นเนาะลี่ เฮาอยู่นี่ครับ
เอาไม่ได้
มีแต่เฮาสั่งกินนำเพิ่นเอาเนาะลี่
หลาย เด้อพี่น้อง
นี่ก็คือ ข้าวกะเพราที่พากันสั่ง สองกล่อง มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน
เอาไปบ่วงกัน
เอาอยู่ เป็นตาแซ่บบ่จ้าเสียงห่านก็ฮ้องเกือกกากเกือกกากอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้องเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนี่
แพ้เสียงห่าน
เสียงคนเว้าบ่แพ้เสียงห่าน <laughs> ซาลี่ว่า เสียงห่านดังกว่า มากินนำกันมาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้สาวลี่ มากินข้าวกับสาวอ้นเนาะ
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนมากินข้าวกับ กะเพรา ฮ้อน
น้ำซุปบ่
ลืมบอกไปจ้ะ อยากแขกกับห่านลาย คืออยากสีมืดๆวันนี้
ครึ้มนะ
คือพี่น้องมืด
เป็นจังไดเนาะพี่น้องหมดสุขุสุคนสาวลี่แต่งสาวอ้นแต่งหน้าสาวลี่งามอยู่บ่
แต่งหน้าเพิ่นแล้วเราก็มาแต่งหน้าเจ้าของอ้นกับพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อกี้นี่กล้องมัน
จากมือหนึ่งเนาะพี่น้อง
กินข้าวกับ กะเพรา ใส่กล่องไว้บ่ใส่จานพี่น้อง ສຽງລົດເພິ່ນມາທ່ຽນເອົາໝູເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເອົາມາແຕ່ໄທພຸ້ນແຫຼະໝູກັບພີ່ນ້ອງ ເຂົາຊິເອົາໄປຫວຽດບໍ່ຈັກ.
ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ. ມາກິນນຳສອງສາວ.
ສາວລີກັບສາວອ້ນ ກະເພົາໝູພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີອັນ
ນ້ຳຈຸ
ສົງໄສເພິ່ນລືມ. ແຊບຢູ່. ຢູ່ໃນຮ້ານເຈ້ຕິມນີ້ ກັບເຂົ້າສັ່ງເອົາ. ຊິພາກັນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກະໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງແຕ່ງໜ້າຜູ້ໃດກໍໄດ້. ລໍສາວຕ່າຍ ກໍສາວຕ່າຍເພິ່ນຊິພາໄປ ຈັກຊິມາບໍ່ມາ.
ລໍເບິ່ງສາວລີເດີ ສາວລີແຕ່ງໜ້າງາມໆ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຈະເປັນສະພາບເປັນແນວໃດ?
ອອກເປັນແຜ່ນເປັນແຜ່ນ. ກໍມາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ມາສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ນະ ໄປຫາຢູ່ສວນຂອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ສວນແມ່ເພິ່ນຢູ່ຫຼັກ 10 ຊິໄປບໍ່? ອ້ນວ່າອ້ນຊິໄປ.
ບໍ່ກ້າເຂົ້າຜູ້ດຽວຫວາ.
ເພິ່ນຢ້ານງູ. ອັນນີ້ມາສູ່ເອົາ ຍັງບໍ່ເຫັນມາຢູ່.
ທົ່ວແລ້ວນະ.
ດຽວຊິໂທຖາມເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິໄດ້ໄປບໍ່ໄດ້ໄປ ໂທຖາມເພິ່ນກ່ອນ. ມື້ວານກໍໄປຂາຍເຄື່ອງສວນເຈ້ຕິມເນາະ ມື້ວານ
ແມ່ ເນາະ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພາກັນໄປຂາຍເຄື່ອງຊ່ວຍເພິ່ນແດ່ ເຮົາຢູ່ນຳເພິ່ນ ເຮົາກໍມີຫຍັງເຮົາກໍຊ່ອຍ ຊ່ອຍໄປເລັກໆນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ມືສະຕີນເພິ່ນຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ນັ້ນນະ.
ສາວລີກໍໄປມາໆຫາສາວອ້ນ ເພາະວ່າຄ່ຳມາ ຕອນແຈ້ງລະມາຫາເພິ່ນນະ ກາງເວັນລະມາ ກາງຄືນລະເມືອ ພໍຈະໄດ້ນອນດອກ.
ສຽງຫ່ານດັງກວ່າຄົນຢູ່ນະ.
ສຽງຍັງບໍ່ທໍ່ແລ້ວ.
ກະມີ FC ຖາມອ້ນວ່າເປັນຫຍັງອ້ນຄືບໍ່ເມືອບ້ານ ມາຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍອ້ນຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ເມືອ ກະອ້ນກະລໍຄື
ເລື່ອງລູກ
ເລື່ອງລູກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລໍສານເອີ້ນອີ່ຫຍັງກະບາງທີກະອ້ນກະໄປ ເພາະວ່າອ້ນບໍ່ຢາກທ່ຽວເມືອທ່ຽວມາ ທ່ຽວເມືອທ່ຽວມາ ມັນຄ່າລົດຄ່າລາງພີ່ນ້ອງ ມັນແບບສິ້ນເປືອງເນາະລີ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າເພິ່ນນັ່ງລົດນັ່ງລາງເມືອກະຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນ
ເສຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ປ່ຽນນ້ຳມັນຂອກນ້ຳມັນເຄື່ອງນີ້ ເຮົາຂັບທາງໄກ ກໍເລີຍແບບ ເຮົາກໍເລີຍຢູ່ລໍນີ້ຊະ ມີແຕ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າທາງນີ້ເອີ້ນ ແລ້ວກໍຄືອ້ນຢາກໂທພໍ່ແມ່ລົງມາ. ຄືອ້ນເມືອເມື່ອກີ້ນີ້ແຫຼະ ເອກະສານມັນບໍ່ຖືກ ອ້ນກໍຍັງໄດ້ກັບມາ. ອ້ນກໍໂທຖາມຕະຫຼອດ ພົວພັນຕະຫຼອດ ເພິ່ນກໍຊິເລັ່ງໃຫ້ໄວໆນີ້ລະ ເພິ່ນເວົ້າ ເຮົາກໍລໍເນາະ.
ແມງວັນກໍມາອີກລະ.
ແມງວັນຫຼາຍ ອາກາດ ສຽງຫ່ານ. ລົດກາຍກະຮ້ອງ ຄົນກາຍກະຮ້ອງ ຫ່ານພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຍິນສຽງໜຶ່ງມັນຮ້ອງແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບເນາະ. ບາງທີກໍຊິຊວນສາລີໄປເກັບຜັກຢູ່ແຄມຂອງພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າອັນໃດ. ຈີກເລົາຈີກຫຍັງແຄມຂອງ.
ถาม สิโทรถามเพิ่นก่อน ถ้าเพิ่นบ่พาไปก็สิพาไปเก็บผักมาเนาะ ไว้ลวกกินเนาะ เฮาก็ซื้อปูซื้อปลามาป่นบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้า
แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ มีสอนนักเขียนเด้อจ้า มากดไลค์กดแชร์ บ่าวหันแชนแนลหน่อยเด้อจ้า
ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง ช่องแม่จีดพ่อแฮเด้อจ้า บ่าวแพนสาวนุก ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องลุงคนน่ารัก สาวนอมพาแซบ น้องนัท พ่อหวัน แม่น้อย แล้วก็พ่อหวัน TKS นี่เด้อจ้า แล้วก็สาวนางใหญ่นางน้อยผู้ไทยเด้อจ้า สาวจันพากินพาเที่ยวเด้อจ้า ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์พี่น้อง อ้นก็หลายช่อง อ้นก็บ่จื่อ ขอโทษขออภัยนำหมดสุขุสุคน สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย